คู่แท้ราศีพิจิกกับอารมณ์รัก 12 ราศี เคล็ดลับการเลือกคู่แท้ราศีพิจิก คู่แท้คือคนที่เป็นเนื้อคู่กันมานานแสนนาน ความรักและความผูกพันข้ามภพชาติจึงมีมากเหนือคู่แบบอื่น และอาจมีการอธิษฐานร่วมกันมาแล้วในอดีตชาติ จึงพอจะสังเกตได้ว่าใครเป็นคู่แท้คู่บารมี ลักษณะอาการที่แสดงเมื่อคู่บารมีมาพบกัน เช่นเมื่อแรกพบก็รู้สึกคุ้นเคยอาจจะจำกันได้ อาจจะไม่รู้สึกว่ารักตั้งแต่แรกพบแต่มีความรู้สึกว่าผูกพันกันมากกว่า ไม่ว่าทำสิ่งใดก็มักคล้อยตามกัน มีความคิดลงรอยกันมากกว่าปกติ และแม้อยู่ห่างไกลกันอยู่ต่างจังหวัดต่างบ้านต่างเมือง ก็มีเหตุชักนำพามาให้ได้มาพบกันแบบแปลกๆอาจจะด้วยหน้าที่การงานด้วยเหตุบังเอิญหรือ แม้แต่มีผู้ใหญ่จัดสรรให้ได้พบกันก็มี หากมีกรรมพลัดพรากเป็นเหตุให้ทั้งคู่ยังไม่ได้พบกัน อีกฝ่ายจะมีความรู้สึกเหมือนรอคอยใครสักคนที่ไม่รู้ว่าเป็นใคร แม้มีหญิงชายมากมายผ่านเข้ามาในชีวิต ก็ไม่ได้มีจิตคิดผูกพันกับใครอย่างจริงจัง หรืออาจมีบ้างที่มีรักมีสัมพันธ์กับใครไปก่อน แต่มักจะมีเหตุ ตุให้เลิกราย่าร้างกันไปด้วยจิตใจที่รอคอยใครอยู่สักคนที่เป็นคู่แท้ของตนเองและหากได้พบกับคู่แท้ของตน แล้วแต่มีวิบากจากอกุศลกรรมอันเป็นกรรมพลัดพรากมาตัดรอนเป็นเหตุให้ต้องแยกจากกันในภายหลัง แม้จะจากกันไปนานแสนนานนับสิบสิบปีก็ไม่อาจลืมกันได้ ชาวราศีพิจิก ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 พฤศจิกายน 15 ธันวาคม คู่แท้กับราศีมังกร ราศีมีน ราศีเมษ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู คู่กำกับ ราศีกุม ราศีพฤษภ ราศีสิงห์ ผู้ชายราศีพิจิก อารมณ์รักของชายราศีพิจิกจริงใจเผ็ดเร่าร้อนทุ่มเทไว้ใจคนง่ายและเป็นคนตรงไปจนน่าสงสารมีเสน่ห์ ลึกมากแปลกหน้าตาไม่เฉียบขาดแต่ใครใกล้ชิดหลงทุกคน พลังเร้นมีสังหรณ์เป็นคนคิ้วเข้มอารมณ์แรง งานทำด้วยใจจะอ่อนไหวเมื่อไร้อารมณ์ ทั่วไปเป็นคนมีอำนาจและมากบริการช่วยคนมากเกินไปมักปิดทองก้นพระ จนคนมองเลยผ่านพ้นไปพลังอำนาจสร้างสรรค์ลึกสะกดจิตคนรอบข้างด้วยเหตุผลแห่งประสบการณ์ ชอบงานอิสระ และเป็นคนคิดสร้างสรรค์เองอารมณ์รักคะนองเหมือนม้าคึกผิดฤดู รักแล้วจะทุ่มสู้มาเป็นของตัวเอง มากลีล่าท่วงท่างอนงามจริงใจไม่เลือกน่าจะสวยได้ในบรรดลคาถา เมตตาอาทรห่วงใยจริงใจ ใช้ได้เป็นอย่างดี ผู้หญิงราศีพิจิก อารมณ์รักของหญิงราศีพิจิกหวานอมขมกลืนกับชีวิตเพราะเป็นคนไม่บังคับใจตรงไปตรงมาเลี้ยวไม่เป็น คบใครไม่หวังผลหวังแต่เรื่องความจริงใจได้ก็สะใจไม่ได้ก็สกายเป็นคนง่ายๆก็ได้ร้ายก็เป็น เสน่ห์อยู่ที่เป็นคนมีมายาน่ารักแต่ทุกลีลามันเป็นท่ามาจากใจมีสมรรถนะพลังฝันสูง เดินทางตามความฝันได้ทั่วโลกและยอมรับว่างานกับความรักไม่ผูกติดกัน พรสวรรค์ส่วนตัวจะช่วยผลักดันชีวิตให้พบสิ่งดีๆแม้จะลำบากในยามวัยเยาว์บ้างจะได้ดีเมื่อชีวิตโต มักผิดหวังในเรื่องความรักก่อนวันฟ้าสาง บางทีรักคุณเป็นรักที่เอาอารมณ์เป็นสรณะ มันรักอย่างไม่มีเหตุผลล้มก่อนแล้วยืนได้ไฟแรงและมีความปรารถนาในเรื่องอารมณ์มาก มีความพร้อมทุกเวลา ความสำเร็จในชีวิตขึ้นอยู่กับการยอมรับได้ของคุณ มักพบรักในความมืดและมีปริศนาในการแก้ไข แต่อย่าห่วงใยหากคุณจริงใจทุกอย่างต้องรอเวลา คุณเป็นคนนักเลงใจถึงและจริงใจรักใครชอบใคร วรรณะและชาติตระกูล